ค่ะ สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัวนะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูที่เรียกว่า Rum Ball ค่ะ รัมก็คือเหล้ารัมนะคะ แล้วก็บอลก็คือขนมที่เป็นลูกกลมๆนะคะ ขนมตัวนี้ค่ะ มีต้นกำเนิดมาจากที่ประเทศอังกฤษนะคะ ซึ่งนิยมใช้กันในเทศกาลต่างๆ อย่างเช่น เทศกาลคริสต์มาสหรือว่าปีใหม่นะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำขนมตัวนี้ให้เข้ากับเทศกาลวาเลนไทน์ที่กำลังจะมาถึงนะคะ ขนมตัวนี้นะคะ จุดเด่นก็คือจะมีกลิ่นของเหล้ารัมที่ชัดเจนนะคะ เพราะว่าขั้นตอนการทำค่ะ เราจะแบ่งเป็น2ส่วนด้วยกัน ก็คือส่วนผสมของตัวเนื้อเค้ก แล้วก็ส่วนผสมของเหล้ารัมนะคะ เราจะอบตัวเค้กก่อน เสร็จแล้วค่อยมาผสมกับเหล้ารัมค่ะ เพื่อให้กลิ่นของเหล้ารัมชัดเจน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าขั้นตอนการทำเป็นยังไงค่ะ ค่ะ มาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ อย่างแรกก็คือแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ ช็อกโกแลตอันนี้ของเราใช้เป็นช็อกโกแลตค่อนข้างจะเป็นขมนิดนึงนะคะ เราจะใช้ดาร์กช็อกโกแลต เนยจืดค่ะ ไข่ไก่ 3 อันนี้เป็นตัวตกแต่งนะคะ เป็นเกล็ดน้ำตาลสีต่างๆ น้ำตาลทรายแดง เกลือ เหล้ารัมค่ะ แล้วก็กลิ่นวานิลาค่ะ สำหรับอัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ ที่ foodtravel.tv ค่ะค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะคะ เราจะละลายช็อกโกแลตกับเนยนะคะ ขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะละลายในไมโครเวฟเลยนะคะนี่เดี๋ยวเราไปเข้าไมโครเวฟแล้วพอละลายไปสักพักหนึ่งคนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพักไว้เดี๋ยวมาทำต่อไปส่วนผสมต่อไปต่อนะคะค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตีไข่ ไข่ที่เราใช้ในสูตรนี้คือ3ฟองนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปเลยค่ะเดี๋ยวเราตีไข่กับน้ำตาลให้พอเข้ากันนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ส่วนผสมอย่างอื่นต่อไปนะคะอันนี้ก็คือน้ำตาลกระจายตัวนะคะ ไม่เป็นก้อนละ แต่ว่าก็ยังมีส่วนของน้ำตาลที่ยังไม่ได้ละลาย อันนี้คือปกตินะคะ เสร็จแล้วเราเติมเกลือลงไปค่ะ ตามด้วยกลิ่นวานิลานะคะ ในสูตรนี้เราจะใช้1ช้อนชาค่ะ ตีต่ออีกนิดนึงให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นเราจะใส่ส่วนผสมของเนยแล้วก็ช็อกโกแลตที่เราละลายไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นตามด้วยแป้งนะคะ ใส่แป้งลงไป เราจะเห็นว่าในสูตรนี้เราจะไม่มีส่วนผสมของผงฟูหรือว่าโซดาซึ่งทำให้เค้กขึ้นฟูนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ต้องการให้เค้กที่จะมาทำไอตัว Rum Ball เนี่ยค่ะขึ้นฟูนะคะ เพราะฉะนั้นไอตัวแป้งเนี่ยเราจะไม่ได้ร่อนนะคะ ต่อไปกระตุกเครื่องนะคะ ไม่ให้แป้งฟุ้งค่ะ พอเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเตรียมพิมพ์เพื่อที่จะเข้าอบกันค่ะ ค่ะพิมพ์ที่เราใช้นะคะ เราจะใช้เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็ปูกระดาษรองอบแค่นั้นไม่ต้องทาเนยแล้วก็ขอแป้งเพิ่มนะคะ เสร็จแล้วเราเทส่วนผสมทั้งหมดลงไปในนี้เลยค่ะ ปัดตัวหน้าเค้กให้เท่ากันนิดนึงนะคะ โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปเข้าอบกันนะคะ อันนี้อบที่อุณหภูมิ 180 องศาค่ะ เปิดทั้งไฟบนแล้วก็ไฟล่างอบประมาณ 15 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราไปอบกันเลยค่ะ โอเคค่ะ อันนี้ก็คือเป็นตัวส่วนของเค้กนะคะ ที่เราอบสุกมาแล้ว เมื่อสักครู่นี้เราอบที่อุณหภูมิ 180 องศานะคะ เปิดทั้งไฟบนแล้วก็ไฟล่างอบ 15 นาทีค่ะ หน้าตาก็คือจะเป็นแบบนี้ เค้กของเราจะไม่ได้ขึ้นฟูนะคะ เหมือนเค้กปกตินะคะ เพราะจากเมื่อกี้ที่บอกไปแล้วว่าส่วนผสมของเขาอะค่ะ จะไม่มีส่วนที่เป็นผงฟูหรือว่าเป็นโซดานะคะ โอเค พอเค้กสุกแล้ว เราเอาออกมานะคะ แล้วก็ใช้มีดปลายแหลมนะคะ กรีดรอบทั้ง4ด้าน หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะคว่ำเค้กเลยนะคะ คว่ำแล้วนะคะ เราจะลอกตัวกระดาษรองอบ ออกค่ะ หลังจากนั้นเค้กตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพักสักครู่ให้เย็นนะคะ แต่ว่า เราจะหั่นมันออกมาเป็นชิ้นเล็กๆก่อน โอเค ที่เราหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพราะว่าขั้นตอนต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาตัวเนื้อเค้กอันนี้ค่ะ ไปตีอีกทีหนึ่งให้ละเอียดนะคะ แล้วก็จะผสมกับรัมนะคะ เหล้ารัม เดี๋ยวอันนี้พักให้เย็นก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าขั้นตอนต่อไปทำยังไงนะคะ ค่ะ พอเนื้อเค้กของเรานะคะ เริ่ม เย็นลงแล้วนะคะ เราก็จะเอาเค้กที่เมื่อสักครู่นี้เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ มาใส่กลับเข้าไปในเครื่องตีอีกทีค่ะ เพื่อที่จะ ตีให้เนื้อเค้กละเอียด จริงๆแล้วนะคะ ถ้าสมมติว่า มีเศษเค้กที่ อบแล้วไม่ได้ใช้อะค่ะ ก็เอามาดัดแปลงเป็นตัวเนื้อเค้กที่สำหรับจะทำตัว Rum Ball ได้นะคะ โอเค อันนี้ใส่ลงไปทั้งหมดเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะ เริ่มตีจากความเร็วต่ำก่อนนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยพอเค้กยังเป็นชิ้นใหญ่อยู่อาจจะกระเด็นออกมา แล้วพอเริ่มเค้กเริ่มละเอียดปุ๊บ เดี๋ยวเราจะเพิ่มความเร็วขึ้นมาได้นะคะ โอเคค่ะ อันนี้เค้กจะยังไม่ละเอียดนะคะ แต่ว่าพอ ชิ้นเนี่ยลดขนาดเล็กลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เหล้ารัมลงไปนะคะ ค่อยๆใส่ลงไปเพื่อที่จะให้เค้กเนี่ยมีความชื้นมากขึ้น แล้วก็เวลาตีจะได้ไม่กระเด็นกระดอนออกมานะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะตีต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนเค้กเนี่ยจะไม่เห็นเป็นชิ้นๆละแล้วก็จะรวมกันเป็นก้อน ซึ่งมองแล้วเนี่ยจะ ดูแล้วเหมือนแบบจะปั้นออกมาเป็นลูกได้นะคะ อย่างนั้นคือเรียกว่าได้แล้ว เดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวเราไปตีให้เค้กกระจายตัวก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูวิธีการปั้นกันค่ะ ค่ะอันนี้ก็คือลักษณะเนื้อเค้กที่เราตีเข้ากับเหล้ารัมเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ จะปั้นได้นะคะ อันนี้จะปั้นได้เพราะว่าตัวเค้กที่เราอบเนี่ยเราใส่เนยค่อนข้างเยอะ แล้วก็ตัวช็อกโกแลตค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีความมันอยู่นะคะ สามารถปั้นเป็นก้อนได้ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ จับเจ้าตัวนี้มาปั้นเป็นก้อนเลยค่ะ ขนาดเนี่ยแล้วแต่ชอบเลยว่าต้องการเล็กหรือใหญ่นะคะ ปั้นเป็นก้อนกลมๆ ถ้าสมมติว่ารู้สึกว่าปั้นเป็นลูกกลมๆยากนะคะ เพราะว่ามันนิ่มเกินไปเนี่ยอาจจะแช่เย็นสักนิดนึงเพื่อให้ตัวเนยที่อยู่ในเค้กเนี่ยค่ะ ให้เขาเซ็ตตัวนิดนึงแล้วก็จะปั้นจะง่ายขึ้นนะคะ โอเค พอเราปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ก็คือเราจะมาตกแต่ง เจ้าตัว Rum Ball กันนะคะ อันนี้เราเลือกตัวตกแต่งให้สีเข้ากับธีมวันวาเลนไทน์นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาตัวลูกบอลเนี่ยที่เราปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ชุบลงไปในเกล็ดน้ำตาลที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยปกตินะคะ ถ้าเป็นตามเทศกาลอื่นที่ไม่ใช่เป็นวันวาเลนไทน์เนี่ยเราอาจจะชุบด้วยเกล็ดช็อกโกแลตก็ได้นะคะ หรือว่า เกล็ดมะพร้าวก็ได้ก็มีคนทำเหมือนกันนะคะ แต่อันนี้เพื่อสีสันสวยงามแล้วก็เข้ากับธีมนะคะ เราจะชุบเป็น เกล็ดน้ำตาลสีต่างๆแบบนี้ค่ะ โอเคค่ะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนู Rum Ball นะคะสำหรับอัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะที่ foodtravel.tv ค่ะกงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีค่ะ